และนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือว่า Operation BIM ซึ่งเป็นของนักวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ย
ครับ
มันก้าวไกลเป็นโรคไร้พรมแดน
อืม
เพราะว่ามีทางสหรัฐอเมริกาก็นำเรื่องนี้ไปทดลอง
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันทางอิตาลีก็นำเรื่องนี้ไปทดลอง
อืม
ซึ่งทั้งสองแห่งเนี่ยก็ยืนยันว่าคนที่เป็นมะเร็งขั้นที่3เนี่ยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นหลังจากที่เขาได้ผลิตภัณฑ์จาก
ครับ อืม
Operation BIM ไป
อืม
วันนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าคนที่จากอิตาลีเนี่ยเขาคุยเยอะมาก <laughs> มีทั้งคนที่จะรับเอาไปขาย
อ่า
มีทั้งคุณหมอ
อ่าฮะ
แล้วคุณหมอคนหนึ่งมาตอนท้ายๆเนี่ยดูเหมือนไม่ได้พูดไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่อีกคนหนึ่งพูดไปเยอะมากแล้ว
นะเออ ก็นั่นแหละเป็นที่มาถึงว่าทำไมอาจารย์ถึงต้องเดินทางไปถึงอิตาลีอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็มา อ๋อจะไปตามผลนะคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ คือ พอหลังจากแถลงข่าววันนั้น2 อาทิตย์ต่อมาเขาก็มีจดหมายมาบอกว่าขอเชิญเราไป
ครับ
ฮะ
ดูโรงงานเขาที่อิตาลีซึ่งจะไปแล้วก็ดูบริษัทเขา
อ่า
อืม
ฮะ
แล้วก็รวมทั้งพบกับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยเรื่องพวกนี้อยู่
อืม
วัตถุประสงค์ของเขาก็คือว่าต้องการสร้างความมั่นใจให้กับเราในการทำงานร่วมกับเขา
ครับ อ๋อ แปลว่าถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์
อืม
Operation BIM เนี่ยจะไปขายอิตาลีเนี่ยเราจะไม่ได้export ออกไปแต่ว่าเราจะเป็นมีโรงงานอยู่ที่นั่น
คือเขาต้องการให้เราไปเซ็นสัญญากับเขานะอาจารย์
อืมค่ะ
คือเขาก็ห่วงว่ามันจะหลุดจากเขาอะฮะ
ก็คือร่วมวิจัยร่วมศึกษาแล้วก็พัฒนา
ครับ
เอาเรียกง่ายๆเลยว่าฝั่งอิตาลีอาจจะเป็นตัวแทนในภาคพื้น
นั่น
ในยุโรป
ยุโรป
ก็แสดงว่าณเวลานี้เนี่ยจากการทดลองเนี่ยเขาต้องเกิดความมั่นใจแล้ว
ใช
ครับ
่
ถึงขนาดที่เรียกว่าขอเชิญอาจารย์ไปเพื่อที่จะให้มีการเซ็นสัญญากันให้แน่ชัด
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดใครรับรู้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งสิ้น
ครับ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM เองจริงๆแล้วเราไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของมะเร็งแต่เพียงอย่างเดียวเพราะยังมีกลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน
ครับ ใช่ครับ
กลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นภูมิแพ้
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมอีก
ทราบเมื่อไหร่ว่าเป็นเบาหวานฮะ
ก็เมื่อตอน48ละค่ะ ตรวจร่างกาย มีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกาย ก็ตรวจใช่
ขึ้นตาเลย
ก็ตรวจพบน้ำตาล300กว่า
อืม ต้องไปพบคุณหมอทุกๆกี่วัน
ก็แต่ก่อนนี่คือทุกเดือนเลย
ทุกเดือนดีขึ้นไหมฮะ
เดี๋ยวแหละก็ทำงานได้ไม่ค่ะ ก็ทำงานได้ทานยาก็อยู่ได้เพราะยานานกว่าจะดีขึ้น จะมีความดันด้วย มีปวดหัวด้วย
ก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลย
เยอะมาก
นะฮะ
<laughs> จนคนมองว่าโอ้ยทำไมถือยาเยอะจัง หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต
ทานยาตลอดชีวิต
เราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหาร เราก็ต้องควบคุม ถ้าเราอยากดีขึ้น
ก็เลยเป็นอย่างนี้มาปี53มา
ค่ะ
เสร็จแล้วทานยาควบคู่กับ BIM ไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่ง
แต่มี BIM เพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานBIMน้ำตาล187
300กว่าลงมาเหลือ108
ไม่ใช่300กว่าก็คือตั้งแต่ปี 48 ที่เรารู้ทีแรกใช่
อ๋อปี 48 300 กว่าแต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาล180
ประมาณวันที่18ตุลา
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ 2 เดือนพอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือ101
แสดงว่าธันวาเหลือ101
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพออีก2 เดือนหมอนัดมาก็87
กุมภาเหลือ 87ดีใจไหมครับ
ค่ะ ก็ดีใจสิคะจะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบ ใช่ไหม
แต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยา
ใช่ยาที่เขาให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากน้ำ
คุณหมอลดปริมาณลง
ใช่จากเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็นพอครั้งสุดท้ายที่87ก็เหลือครึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
ใช่แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้
ครับ
ก็จะขอทดลองหยุดยาเมื่อวันที่30มีนา แล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่8มิถุนาน้ำตาลเหลือ81ก็คือสรุปและปิดบัญชีไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อ
ความดันก็ลดลงด้วย
ทุกวันนี้ก็ปกติค่ะ120/80
120 80ก็ยัง
ค่ะ
BIM อยู่
ใช่ ทุกวันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยัง
ช่วง
BIM อยู่เหมือนเดิม
ก็จะเป็นลักษณะตุ่มน้ำ
ครับ
แล้วผิวหนังก็จะหนาขึ้นก็ไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
หลายที่มากเลยค่ะแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะแย่ลงก็คือหลังจากที่เป็นที่มือก็มาที่เท้า
ไม่ดีขึ้น ครับ
และหลังจากนั้นก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยค่ะพอหลังจากเป็นนี่คือใส่แขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้า
โอ้โห
บางทีก็ถุงมือด้วย
ทายาหายไหมครับตอนนั้น
มียาที่ให้ทาค่ะหมอแต่ว่าเพิ่งรู้ภายหลังว่าตัวยาเนี่ยมันก็จะมีสเตียรอยด์ทีนี้พอทาไปมากๆอ่ะผิวหนังบริเวณที่โดนสเตียรอยด์มันจะ
สเตียรอยด์
สีแบบด่าง
เริ่มต้นสตาร์ทด้วย
ๆน้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดก่อน
แล้วก็เป็นแคปซูลด้วย
ครับคาซิเนีย
คู่กันไปกิน
อ่าฮะ
น้ำมังคุดวันละ1 ขวดแล้วก็แคปซูล4ค่ะ
BIM วันละ4 เม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เช้าเย็น
ใช่ค่ะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะดีขึ้นคือใต้ผิวหนังมันก็จะแห้งลงคือปกติใต้ผิวหนังมันจะมีแต่หนอง
อืม เออผมสงสัยทำไม
ก็คือ BIM นี่มันต้านการอักเสบได้ไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะแห้งได้เร็วนะคะแล้วก็
ครับครับ
พวกแผลผุพองที่เป็นหนองเนี่ยGM1 ที่อยู่ใน BIM มันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะมี antibacterial activity อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ได้ผลดี
คือ ก็ชีวิตครอบครัวกลับมาสมบูรณ์ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับละครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิ๊บด้วยครับขอบคุณครับอาการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากน้ำมันข้อเข่าไม่มีเลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่9ตุลาคมปีปลายปี52 53
อ่าฮะปลายปีที่แล้ว
ปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
คลองสี่ครับ
แล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ หนูเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่ง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
กลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทาน2 เม็ด
ครับ
ทานไป7 วัน บอกลูกสาว
ทานยังไงก่อนนอน2 เม็ด
ก่อนนอน2เช้าก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร2 เม็ดอ่าฮะ
2ค่ะ ทานไปได้7 วัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
อ๋อลูกสาวสวยนะฮะ
ขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยว ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยอง นั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งพับเพียบไม่ได้
ไม่ได้
นั่งกับพื้นไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีแววนะเนี่ย ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
73เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมฮะ
ประมาณไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะ70กว่าก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานBIMเข้าไป
ค่ะ เตะบอลได้แล้ว
ขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เอาใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
นั่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะ ยกขออนุญาตผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี่ ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย
หลายปีที่ผ่านมาเราใช้เวลาเยอะมากเพื่อจะให้เข้าใจถึงระดับโมเลกุลของสาร
ฮะ
ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราว่า
ค่ะ
ตัวไหนมันเข้าไปในร่างกาย ทำอะไรนะครับรูปร่างหน้าตามเป็นยังไง
ครับ
อืม
โครงสร้างเป็นอย่างไร
อืม
คือพูดง่ายเราเจาะถึงระดับโมเลกุลของสารนะครับแล้วเข้าไปในร่างกายแล้วไปทำอะไรในร่างกายในระดับเซลล์
ครับ ซึ่งอธิบายได้หมด
ครับ เมื่อเราเข้าใจเข้าถึงลึกขนาดนี้แล้วมันไม่มีอะไรลึกไปกว่านี้ได้ละ
ครับ
ฮะ
แล้วเรามีความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราจะพูดได้แบบมั่นใจมากๆว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างไรแล้วความมั่นใจตรงนั้นก็ทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการปรับวิธีการสกัดหรือวิธีการอธิบาย
อืม อืมอืม
นะฮะจนกระทั่งได้ประโยชน์ในการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่มีปัญหาแตกต่างกัน
คือสินค้าของอาจารย์ถ้าเปรียบเป็นบ้านก็เหมือนเสาเข็มแน่นมากอ่ะ
ปึก
ครับ
คือตอกเสาเข็มแน่นมาก
ปึก
ก็ต้องถ่อมตัวนิดนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าการเป็นมนุษย์วิเศษเลิศเลอคือจริงๆเราก็ไม่ได้เก่งนะฮะแต่ว่าเราขยัน
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ใฝ่รู้แล้วก็เจาะลึกนะฮะ
อืม อืม
แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราถนัด
ครับ
นะแล้วก็ทำให้มันเลิศนะตามที่
อืม
รู้กระจ่างแต่อย่างเดียวให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
แต่
อ๋อ
ครับ
อาจารย์ต้องไม่ลืมคำคำหนึ่งในทีมงานของอาจารย์
รู้ให้ลึกเลย
ครับ
คือคำว่า synergy
ครับ
นะครับ
แน่นอน
เพราะอาจารย์ใช้นักวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขา
ถูกต้องครับ
อย่างท่านอาจารย์อภัยท่านคือเภสัชกร
ครับ
แต่อาจารย์เองไม่ใช่เภสัชกร
อ่า
ใช่ครับ
ก็แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนเราเนี่ยนำเอาศาสตร์ทุกศาสตร์เนี่ย
ผสมผสานกัน
มา synergize คือมาผนึกกำลังกัน
อืม ครับ
มันถึงได้มีแรงส่งที่ดีไง
ถูกต้องครับและนี่คือเคล็ดลับนะจริงๆไม่เคล็ดลับคือนี่คือสูตรของความสำเร็จ
อืม อืม
ซึ่ง ในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ย มีน้อยมากที่จะสามารถรวมตัวกัน
ครับ
แล้วก็ทำงานอย่างผสมผสานโดยที่ไม่มีการ ห่วงใยว่าจะมีการล้ำ
อืมอืมอืม
ก้าวล้ำก้ำเกินอะไรเงี้ยฮะ
อาจารย์ คือคำนี้เนี่ยจริงๆพวกเราสอนสื่อมหาลัยเราก็ได้ยินคำนี้บ่อยๆนะไอ้ professional jealousy เนี่ย
ครับ
คนเก่งเข้ากันยาก
เขาเรียกความริษยาทางอาชีพ
คือจริงๆ
เออ
จริงๆ
อาจารย์ไม่แน่นะถ้าหากว่ามีคนที่อยู่ในศาสตร์เดียวกับผมสองคนในทีมอาจจะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เอาจริงๆอาจารย์เมื่อตอนสมัยเรียนหนังสือนะอยากจะอะไรคือเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ว่ามันเป็นตัวอย่างที่สามารถเอามาทำประมาณประไมกันได้
ครับ
เราสองคนเอ่ยชื่ออะไรก็ได้ถ้าเธอดูอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันด็อกเตอร์กัลยา
อืม
นะคะก็เป็นคนทำกับข้าวเก่งนะคะไอ้ตัวเองก็เป็นคนทำกับข้าวเก่ง
ครับ
แต่เพื่อนจะรู้ว่าสองคนนี้ให้ทำกับข้าวด้วยกันไม่ได้จะตีกันตายเพราะฉะนั้นจะมีการมอบหมายตู้เธอทำนี่เธอทำนี่เสรีเธอทำนู่นทำนี่
อ่า แบ่งกัน
ครับ
แล้วก็แบ่งกันไปทำ
อย่ามาเจอกัน
ไม่ให้เจอกันเพราะถ้าเจอกันไอ้นี่เธอต้องใส่น้ำตาลด้วยเหรอของฉันไม่ใส่นะนี่เธอหั่น
ครับ ครับ
ครัวแตกสิ
อย่างนี้เหรอฉันไม่หั่น
ครับ
ปรากฏว่าครัวแตกเพราะฉะนั้นเพื่อนจะรู้เลย
ครับ
เอ
ทั้งสองคนทำกับข้าวเก่งแต่ว่าอย่าทำด้วยกันเลย
อ
ครับ
อืม
แบ่งกันก็แล้วกันว่าใครจะทำอะไร
ครับ ครับ
คนกินจะได้มีความสุข
ครับ
ก็คือได้กินของอร่อยอย่างละสองจานสามจานกับแต่ละคน
ครับ ค่ะที่อาจารย์อุปมาอุปไมยก็ชัดเจนในองค์ประกอบในองค์กรของเรา เราก็มีนักวิทยาศาสตร์จากหลายๆศาสตร์เข้ามา
ฮะ
จนครบตามความต้องการในการพัฒนาจากธรรมชาติ
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเนี่ยนะ
อืมอืม
เราเริ่มจากผมสกัด ผมก็หาวิธีการสกัด
อืม
ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
อืม
ให้ได้องค์ประกอบที่เราต้องการ
ครับ
แล้วผสมก็วิธีการผสมก็ต้องผสมให้มันเสริมประสิทธิภาพกัน
อืม
คือไม่ใช่1 บวก 1แล้วเป็น 2 1 บวก
อ่าฮะงั้นธรรมดา
1ก็เป็น 3เป็น4
อ่า
นะฮะ
Fortify
ครับไอ้ตรงนี้มันก็เกิดขึ้นเนื่องจาก ผมคิดว่าจากประสบการณ์นะฮะที่เราอยู่ในห้องแลบอยู่20กว่าปีนะครับแล้วก็ทำงานกับพวกนี้มาเยอะบางทีมัน
ครับ อืม
หลายๆคนถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไง ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้อะหลายๆคนบอกมันเป็นปิ๊งแวบหรือเปล่า ปิ๊งจับมาผสม
ปิ้งแวม
ปิ๊งแวบ <laughs> ทีนี้ก็คือส่วนของผมนั่นคือส่วนที่สกัด
ครับ
แล้วก็มาผสม
แต่จริงๆแล้วคำว่า
อืม
R&D มันก็คือการเล่นแร่แปรธาตุ
ถูก
ใช่ครับใช่
นะคะ
ต้องอ่าฮะ
ครับ แล้วพอถึงตอนนั้นปั๊บอาจารย์อำไพก็จะมาพูดถึงเรื่องของสรรพคุณในเชิงเภสัช
อืม การเอาไปใช้งาน
ว่าการเอาไปใช้มีการทดสอบ
อืม
กับสัตว์ทดลองกับคนยังไงนะฮะ
อืม
พอถึงตรงนั้นพอเอ๊ะมันได้ผลเราก็อยากจะรู้เอ๊ะแล้วมันได้ผลได้ผลอย่างไรทำไมถึงได้ผล
ครับ
โอเคละใช้แล้วอาการมันดีขึ้น
อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วมันทำอย่างไรนะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แต่มันเป็นคำตอบที่ยากที่สุด
อืม
เลยต้องมีนักภูมิ
อ๋อ
คุ้มกันวิทยา
ภูมิคุ้มกันวิทยา
เข้ามา
เข้ามา
ครับเราก็เลยไปเชิญนักภูมิคุ้มกันวิทยาซึ่งก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเองเหมือนกันนะโดยการทำตรงนี้แล้วก็เรามีองค์ประกอบอื่นๆนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องข้อเข่าอะไรเงี้ยเข้ามาด้วย
อีกอ่า ครับ อืม
ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้เรามีทีม Operation BIM ที่ครบวงจรนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยโชคดีครับก็จากการที่ว่าเรา มาต่างคนต่างศาสตร์กัน
ครับ
นะ มารวมกัน
อืม
โดยที่ไม่ใช่สองคนแบบเดียวกัน
ครับ
มันก็เลยมี
เอามาเติมเต็มเอามาเติมเต็ม
<laughs> ครับก็เลยเติมเต็ม
เสริมพลังกัน
ครับ
เพราะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าถ้าเราจะทำธุรกิจเราจะเข้าหุ้นเนี่ย
นะ ครับ
ไม่ใช่เอาคนที่จบสาขาเดียวกัน6คนมาเข้าหุ้นกัน
ครับ
เหมือนกันไม่ได้
นะคะแต่ต้องคนละสาขา คืออาจารย์ครับเวลาผมสอนหนังสือพวกเฒ่าแก่ทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
จะบอกเขาเลยว่าถ้าลูกมาขอตังค์ไปลงทุน
ครับ
แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนที่จบวิศวะมาด้วยกัน 5คนไปลงทุนบอกอย่าให้ตังค์ไปนะ
อืม
อืม
อย่าให้ไป นะ
เจ๊ง
แต่ถ้าเกิดลูกบอกว่าจะไปรวมตัวกับเพื่อนๆที่จบม.ปลายมาด้วยกัน
อ่
อ่า
ซึ่ง
า
ครับ
ไอ้เม้งเนี่ยมันไปเรียนถาปาด
อ่า
แต่ตัวเองเนี่ยเรียนวิศวะและไอ้จิ๋วเนี่ยมันไปเรียนบริหารธุรกิจมา
เออ เออ
อ่า
อะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ย
อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าลูกบอกว่าไปรวมตัวกับพวกจบม.6 ที่แยกสาขากันไปเรียนเนี่ยให้เถอะ
อืม
อืมนี่
เออ
แต่ถ้าเกิดบอกว่าวิศวะ6คนจะรวมตัวกันทำอสังห
ดีใหญ่อืม
พัง
าแม่บอกขอเก็บไว้ก่อนนะลูกนะ <laughs> อย่างเงี้ย
ใช้เวลาในการถกเถียงมากกว่าที่จะทำอะไร
อืม
ใช่ไหม
อืม
เขาบอกคนเรายิ่งเรียนสูงเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ยิ่งปกป้องตัวเองแรงกว่าคนที่เรียนน้อย
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานที่เป็นคนรู้เนี่ยจึงเป็นคนที่ทำงานด้วยกันยากมากกว่า
ครับ
ครับ
คนที่ไม่ค่อยรู้
ครับ แล้วก็จากตรงนี้ครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทางอิตาลีเนี่ยเขาตกใจ
อืม อืมอืม
คือที่เขาทีแรกที่เขามาร่วมงานกับเราเขาก็นึกว่าเราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนทั่วๆไป
ผิวเผิน
นะผิวเผิน
อืม
แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าเราทำ สารในถึงระดับโมเลกุล
ครับ
แล้วเข้าไปในร่างกายแล้วก็ไปเจาะลึกว่ามันเข้าไปในร่างกายทำงานในระดับเซลล์อย่างไร
เอ อให้รู้สึกบ้างว่าพี่ไทยเราไม่ธรรมดาเออ
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย พี่กับอาจารย์เนี่ย ถ้าใครเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลเรารู้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ว่าเราเหนือกับฝรั่งเนี่ยเรารู้ตั้งนานแล้ว
ครับครับ
เออแต่คนไทยเราไม่ค่อยยกย่องกันเอง
ก็เราไม่ได้ไปประกาศดีว่าตอนเราสมัยเราไปเรียนเราเหยียบหัวฝรั่งอะ
ใช่ใช่
เออ
จริงๆแต่นักเรียนทุนรัฐบาล
เก่งใช่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทุนเล่าเรียนหลวงหรือทุนกพหรือว่าทุนครุสภา
ทุนอนันทมหิดลหรืออะไรก็ตาม อืม
เมื่อไปเรียนหนังสือต้องใช้คำว่า
ครับ
ครับ
90% เรียนดีกว่าฝรั่ง
ครับ
อืม
อย่างแน่ชัด
ครับ
อันนี้จริงแน่ชัดเลย เนี่ย พี่สองคนเนี่ยกล้าเลยที่จะเอาคะแนนให้ดูว่าเราคะแนนดีกว่าฝรั่ง
ยืนยันได้เลย
ครับ
เออและก็นั่นก็คือเป็นเหตุที่ทำให้ฝรั่งเนี่ย ประทับใจ
ครับ
แล้วก็ชื่นชมในความคิดของเรา
คือ เขา ทางอิตาลีทาง professor Del Micheli นะฮะซึ่งเป็น
ครับ
ประธานสถาบันของชีโซเนี่ยฮะซึ่งเป็น consortium 18 สถาบัน
อืม ครับ
ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งนะครับ
อืม
ก็เชิญมาบอกว่า บริษัทฟาร์มาจิกซึ่งสนใจในการขายผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ครับ
อยากจะให้เราไปดูบริษัทเขา
อืม
ดูว่า เขามี facility มีความ
อยากจะโชว์บ้างอ่ะอ่
อยากจะโชว์ให้เขา
เอาง่ายๆว่าเขาไม่กิ๊กก๊อกอ่ะใช่
า
เขาไม่
ไหมฮะ
ต้องการให้เรารู้ว่าเขาไม่คิดก๊อก
ครับ
แล้วเขาก็mean business ก็ตั้งใจจริงๆที่ทำตรงนั้น
อืมอืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มหวั่นไหวละถือว่าถ้าเชิญไปลักษณะนี้แล้วก็บอกว่าเป็นแขกของเขา
อ่า
เอ๊ะถ้าไปแล้วผมเป็นแขกเขาเนี่ยแล้วเขาเกิดบอกว่าเซ็นสัญญาเลย
เออ
ทำยังไง ผมเลยบอก ไม่เอาดีกว่านะเอาเป็นว่า เราไปด้วยตัวเอง
ค่อยๆอ๋อ
นะไปด้วยตัวเองเนื่องจากว่าวิทยาศาสตร์ของเรากับที่เขาเข้าใจอาจจะคนละระดับเพราะฉะนั้นผมขอเอาทีมนักวิจัยของเราไป
ขอเอาตังค์เอง
แล้วก็ออกตังเองตั้งแต่ต้นจนจบ
ไปรู้จักกันก่อน
นะฮะ
คือถ้าไปเป็นแขกก็เขาออกตังค์ให้เดี๋ยวก็จับเซ็นสัญญา
ครับ ครับเพราะนั้นก็เลยเอาทีมวิจัยของเราไปแล้วก็เล่าตั้งแต่คือระดับของเราเนี่ยฮะ
อะ
ครับครับ
ก็ไปเล่าตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบ
อืม
ก็ พอประการแรกทีเดียวเขาเริ่มจากการที่เราเชิญให้เราจะไปดูงาน
อืม
เราเปลี่ยนบอกว่าเรา mean business มากกว่านั้น
อืม
เราต้องการให้เขารู้มางานรู้งานของเราเพราะนั้นก็เลยจะมีการเกณฑ์นักวิชาการของมาโอมากันแบบ
อืม
top
ของที่นู่นเลยอ่าก็ถือเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง
ของที่โน่นเลยนะครับ ผ่านไป1 ชั่วโมงเศษๆ
ครับ
ผมว่าเขา งง
ต้องมีรอบสองแน่เลย
เขางง
ไม่เขาเพิ่งมาเจอระดับท็อปของประเทศไทย
ผมว่า
ครับ
นะ
ครับ
เอาล่ะครับวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องความสุขนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้า
เพราะว่าเราเอาผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM เนี่ยมาทำให้เกิดคุณภาพชีวิตช่วงหน้าเราจะคุยถึงเรื่องความสวยอย่าพลาดนะจะบอกให้เรื่อง
นี่